เรากลัวโควิด แต่โควิด สิบเก้า กลัววัคซีน สี่ ชนิดนี้ วัคซีนชนิดที่ หนึ่ง วัคซีนชนิดเชื้อตาย ผลิตโดยการนำเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มาเลี้ยงขยายพันธุ์จำนวนมาก จากนั้นนำมาทำให้เชื้อตายลง การฉีดวัคซีนชนิดนี้จะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันต่อไวรัสทุกส่วน พูดง่ายๆว่าให้ร่างกายได้รับเชื้อไวรัสโดยตรง แต่ไม่ทำให้เกิดโรค เพราะเชื้อตายแล้วนั่นเอง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเดียวกับที่ใช้ผลิตวัคซีนตับอักเสบ เอ วัคซีนโปลิโอชนิดฉีด วัคซีนชนิดนี้ได้แก่ วัคซีนซีโนแวค และวัคซีนชิโนฟาร์ม วัคซีนชนิดที่สอง วัคซีนชนิดที่ใช้ไวรัสเป็นพาหะ ใช้ไวรัสที่สามารถตัดแต่งพันธุกรรม เช่น อะดีโนไวรัส นำมาดัดแปลงพันธุกรรมให้ไม่สามารถแบ่งตัวได้ และใส่สารพันธุกรรมของไวรัสโควิด สิบเก้า ติดไปด้วย เมื่อนำมาฉีด ไวรัสพาหะเหล่านี้จะเลียนแบบการติดตามเชื้อธรรมชาติ โดยจะเกิดการกระตุ้นภูมิคุ้มกันทั้งระบบ ให้สร้างแอนติบอดีต่อไวรัสโควิด สิบเก้า วัคซีนชนิดนี้ได้แก่ แอสตราเซเนกา จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน สปุตนิกวี วัคซีนชนิดที่ สาม วัคซีนชนิดสารพันธุกรรม หรือ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ผลิตขึ้นจากการใช้เทคโนโลยีใหม่ สังเคราะห์สารพันธุกรรม ส่วน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ออกมา เมื่อฉีดเข้าร่างกาย วัคซีนจะนำพา เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เข้าเซลล์ และกำกับให้เซลล์ผลิตสารโปรตีนสไปค์ของเชื้อไวรัส ซึ่งโปรตีนนี้จะเป็นตัวกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ให้สร้างแอนติบอดีขึ้นมาต่อต้านเชื้อ วัคซีนชนิดนี้ได้แก่ ไฟเซอร์ และโมเดอร์นา วัคซีนชนิดที่ สี่ วัคซีนชนิดที่ทำจากโปรตีนส่วนหนึ่งของเชื้อ เป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการผลิตวัคซีนหลายชนิด ทั้งวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ วัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบบี โดยการสร้างโปรตีนบางส่วนของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยระบบ cell culture ยีสต์ บาคูโรไวรัส แล้วนำมาผสมกับสารกระตุ้นภูมิ เมื่อฉีดเข้าร่างกาย จะทำการกระตุ้นให้ร่างกาย สร้างแอนติบอดีต่อต้านโปรตีนสไปค์ของไวรัสโควิด สิบเก้า วัคซีนชนิดนี้ได้แก่ โนวาแว็กซ์ แล้วจะฉีดวัคซีนสูตรไหนดี ผู้ที่ฉีดวัคซีนชนิดเชื้อตายเป็นเข็มล่าสุด แนะนำฉีดเข็มกระตุ้นภูมิด้วยวัคซีนทุกชนิด โดยเว้นระยะห่าง สาม เดือน ผู้ที่ฉีดวัคซีนชนิด viral vector เป็นเข็มล่าสุด แนะนำฉีดเข็มกระตุ้นภูมิด้วยวัคซีนชนิดเชื้อตาย หรือ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ โดยเว้นระยะห่าง สามถึงหก เดือน ผู้ที่ฉีดวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เป็นเข็มล่าสุด แนะนำฉีดเข็มกระตุ้นภูมิด้วยวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ โดยเว้นระยะห่าง หกถึงแปด เดือน หากยังอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาด สามารถฉีดกระตุ้นภูมิได้ทุก สามถึงแปด เดือน ตามชนิดวัคซีนเข็มล่าสุดที่ได้รับไป และเมื่อสถานการณ์เข้าสู่ภาวะโรคประจำถิ่น แนะนำให้เข้ารับวัคซีนป้องกันอย่างน้อย หนึ่ง เข็มต่อปี เช่นเดียวกับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ต่อไปครับ การฉีดวัคซีน covid สิบเก้า นอกจากจะมีข้อดีแล้ว ก็ยังมีข้อห้ามและข้อควรระวังดังนี้ครับ วัคซีนทุกชนิดอาจก่อให้เกิดการแพ้สารที่เป็นส่วนประกอบของวัคซีน ซึ่งหากวัคซีนเป็นวัคซีนใหม่ อาจทำให้มีข้อมูลที่บันทึกความรู้เกี่ยวกับปฏิกิริยา การแพ้ที่พบไม่บ่อย ไม่เพียงพอ ในช่วงแรกจึงควรฉีดวัคซีนเหล่านี้ในสถานพยาบาล หรือในสถานที่ที่สามารถให้การช่วยเหลือกรณีที่มีปฏิกิริยารุนแรงให้ปลอดภัยได้ และควรเฝ้าระวังอาการ หลังการฉีดอย่างน้อย สามสิบ นาที หรือหากมีอาการไม่พึงประสงค์ต่อไปนี้ หลังการรับวัคซีน ให้รีบไปพบแพทย์หรือโทร หนึ่งหกหกเก้า เพื่อรับบริการทางการแพทย์ฉุกเฉินได้ทันท่วงทีครับ